สวัสดีค่ะ วันนี้เรากำลังมาเก็บบ้านกันนะคะพ่อ นี่ไม่ใช่ภาพนิ่งบกมือบกไม้หน่อย เดี๋ยวจะเป็นยังไงนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูกัน โอ้โห ไม่น่าเชื่อเนาะ คือของรกเละเทะไหม เดี๋ยวน้องดาวคัดสรรนะลูกคัดสรร จ้ะจ้ะจ้ะ
ค่ะและนี่คือสภาพบ้านก่อนจัดนะคะดำรินี้นะคะมาจากน้องเด็ดน้องหมวยและหมอดาวเองค่ะที่อยากให้คุณพ่อนะคะรวมถึงทุกคนที่อยู่ในบ้านนั้นหายใจหายคอได้โล่งสะดวกนะคะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นการที่มีขยะรกรุงรังในบ้านเนี่ยจะเป็นต้นเหตุของโรคได้ค่ะและขอบคุณน้องเด็ดน้องหมวยมากเลยนะคะ ที่ช่วยให้ดำรินี้เกิดขึ้นได้จริงค่ะ
เอาไว้อย่างเดิมก่อน เอาไว้อย่างเดิมก่อน ก็คือว่า ฮัลโหลเจ้ ชุดเนี้ยตกที่28,000คือว่าเดี่ยวหนึ่งได้เดี่ยวหนึ่งอ่ะให้พ่ออยู่แล้ว แล้วก็ ปรากฏว่า สองอันเนี้ยมันสามารถยืดขาได้เหมือนกันก็คือ เหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกัน แต่ว่ามันสามารถแยกตรงนี้แยกออกมาได้ ก็คือวางแผนไว้ว่าจะเอาอันเนี้ย หันหน้าเข้าประตูบ้าน และอันนี้เรียกกำแพง แล้วก็นุ่มด้วย โอเค เสร็จแล้วครับ